สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆเด้อ นี่มาอัปเดตอาการงัวพี่น้องเลย ก็ถือว่า ได้ผลเนาะพี่น้อง แพทย์ไปซักยาให้ก็ถือว่า กินห้ามกินยาหลายๆเติบ บางมื้อแพทย์ท่านมาซักกัน ตัวนี้พี่น้องน้ำลายมันเหยแห้ง มานี่มันเละมันอันนี้เบิดอ่ะมันแค่แหน่เบิดอ่ะ เงียบตอบอีกตีนกับบริเปื่อยเนาะ นี่ หมอนี่จากที่เจ็บขาอยู่นี่นี่ ก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ตีนตัวนี้นี่ มันเริ่ม แห้งเลยเด้แห้งเข้าแห้งเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โหโยโยโย โอ้พี่ดีเว้ยเอาห้ามไม่กินพี่น้องเอ้ย ย่านเพิ่นยำเพื่องมาได้เนาะบ่เอกก็ได้บดห้ามให้เพิ่นกิน นี่ เป็นการ บดมันอ่อนๆเนาะ บดอ่อนที่สุดดีพี่น้องเอ้ย บดทับมันกินเพราะว่าญาติมันยำเพื่องมาได้ เอาให้กินนี่ก็สองสามบาทแล้วนี่ กินดีพี่น้องเอ้ย โล่ง อกโล่งใจแล้วเพราะว่างัวบ่เอมันเริ่มไข้แน่แล้วเด้ ตะกี้มือนั้นแห้งยางยืนบ่ได้ตัวนั้น ย่อขากระเร่งเกร่งอยู่ ข้างหน้านี่ก็ มือนั้นข้างหน้านี่เปื่อย มือนี่แห้งเบิดอ่ะ แห้งเข้ามือเดียวเนาะโอ้ถือว่ายาดีพี่น้องเลย สุดยอด มีแห้งนะพี่น้องเอ้ย คิดน้ำงัวหลายๆอย่ามัน เป็นไปตัวที่พนะพี่น้องเฮากับบ่จักวิธีรักษามัน โทรเอาแพทย์มาซักเมื่อวานเมื่อซืนนี่ มามื้อนี้ก็มื้อที่สองนี่พอดีพี่น้องสองมื้อเนาะพอดีแห้ง แค่แน่น้อยหนึ่งเนาะ ก็รอส้มติดตามดูว่าบ่เอกก็เบิ่งอาการไปเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นอะไรเขาก็จึง สิไปบอกแพทย์เนาะ เพิ่นบอกว่าติดตามอาการมันเด้อเพิ่นว่า อย่าไปกินเพื่องอะไรก็ได้บดทับไม่กินนี่ มันสิเอาน้ำมาเปลี่ยนเอาให้ น้ำเก่าตัวเก่านี่ก็บ่กิน ตัดภาพมาตอนแดงๆพี่น้องบ่เอกก็มาเกลือหมูคือเก่าเนาะ ช่วงนี้บ่เอกรู้สึกว่ามันอ้วนขึ้นพี่น้องเอ้ย มันอ้วนมันพี่ขึ้นเนาะ เพราะว่า ช่วงในเกลือหัวอาหารนี่มันสิ อิ่มพี่น้องเอ้ยมันสิกินได้เนาะปนกับห้ำหน่อยหนึ่ง นี่ตัวไง นี่ มาเบิ่งตัวน้อยๆนี่มันติ ดูกระดาษอยู่โอ้จะเป็นอ้วน ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดจับก็บ่ได้ บ่าวเอบดห้ำอ่อนๆเนาะแล้วก็ปนกับหัวอาหารหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอามาให้หมูหน่อยกินเนาะเพราะญาติมันลักนะพี่น้องญาติบ่ใหญ่ มาทางนี้ก็งัว เป็นเวลาประมาณอยู่สองวันสองวันครึ่งหรือสามวันนี่แหละพี่น้อง มันก็ดีขึ้นหลายเติบพี่น้องเอ้ย เพราะว่าในเล็บในหยังมันก็แห้งแล้วเนาะในปากก็เศร้า เปื่อยหรือว่าน้ำลายก็เศร้าเฮ้ยแล้วเนาะ กำลังเอาห้ำให้มันกินพี่น้องเพราะว่ามันก็ลดการ บาดปากมันเนาะหรือว่ามันเจ็บปากแล้วมันกินห้ำมันก็สิกินบ่ได้บ่ได้พี่น้องมันหยาบเนาะมันแข็ง เฮาบดห้ำมันอ่อนให้มันกินนี่ บางทีมันกิน โอ้มีแห้งนะ น้ำนี่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเลยพี่น้องเลยเพราะว่ามัน มันบ่มักกินขี้ปากของกันเนาะ ตัวหนึงกินแล้วแล้วก็ตัวหนึงที่สองมาก็บ่กินโลด มันก็ คือสิสะอาดอยู่ดอกมันก็ จักควบคือคนนี่วะ นี่ ตัวนี้ก็ปาไปนี้นี่ เอา คือสิอิ่มอยู่ดอก หมอเอเกลือห้ำ คือจังว่าพี่ขึ้นพี่น้องเอ้ยตอนเอามาใหม่ๆนี่ท้อง โบ้เวิดอยู่นี่ จอยเป็นจอยเนาะเห็นแต่กระดูก ตัวนั้นก็เริ่มอ้วนขึ้นมาด่ะ คือมันท้องคือมันมาอันนี้วะ อืม น้ำลายก็เศร้าเลยน้ำลาย มาตัวนี้แหละพี่น้องมันเป็นรากนักประมูล มันเป็นอยู่นี่นี่ ก็ถือว่าแห้งแล้วเนาะตีนมัน เป็นเบิดสี่ตีนเลยพี่น้องเลยเบิดสี่ขาเลยเนาะ แบบมันลงเล็บพนะเล็บเปื่อยฮะ มากมาฉีดยาท่ายาเนาะเป็นมือที่สองที่สามเลยพี่น้อง ก็ไว้เติมนะเพราะว่ามันเศร้านี่ มามือตอนบเอทรซักยาอันที่มันจนบุยกินอีหยัง ซักมามือที่สองมามันไข่เลยพี่น้อง มีแต่สองตัวนี้นี่ตัวนี้กับตัวนี้มันจับบ่ได้ตัวนี้เด็กก็จับบ่ได้ตะกี้เนาะเอาห้ามเอากินได้ว่าเอาเกลือกับข้าวให้กินพี่น้อง มันก็บายแหละอยู่ เริ่มพุ่นนะเด้วันนี้ กินกิน โอ้ โล่งอกโล่งใจเลยพี่น้องเอ้ย ง่วงไปเอเศร้าเลยเนาะก็เกือบที่เศร้าเลยเนาะ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สิได้ไปกรุงเทพแบบสบายใจเนาะบ่ต้องคิดนำอีหยังพี่น้องเลย เพราะว่า คันสิไปง่วงอีหยังก็ยังป่วยยังอีหยังอยู่กับไปยินบ่ม่วนนะพี่น้อง ตอนนี้บ่เอกำลังเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ แม่เพิ่นออกไปยายซ่อง กำลังเอาประตูเข้าห้องน้ำมื้อนี้ก็แม่เพิ่นได้ซอกเนาะพี่น้อง บ่เอก็เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนเฮ็ดแถวเฮือนแถวซ่านนี่พี่น้องเอ้ยปัดกวาดจูดหันจูดนี่เนาะแล้วก็เกลือเป็ดเกลือไก่บดห้ำสีขาวเนาะแล้วก็บ่เอเฮ็ดประตูห้องน้ำทางในเนาะพี่น้องเฮ็ดด้วยมือบ่เอนี่แหละเนาะเอาไม้มาตอกตอกกะเอาสังกะสีนะพี่น้องมาแอมมัน ก็ได้อยู่เนาะพอประมาณแบบให้มันบิดแล้ว แล้วงานนี่พี่น้องไอ้จังสิเฮ็ดไม้จังสิเอาเด็กมาจอดนะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ต้องประหยัดประออมกันไว้พี่น้องเอ้ยประหยัดประหยัดซอยกันก็ประหยัดไปเนาะเพราะว่ายังสิ มีค่าใช้จ่ายหลายอีหลีพี่น้อง ซักงวดประมาณ สามสี่ แสนพวก เกือบ เจ็ดแปดดอยพวกพี่น้องเอ้ยทางบางดาวครับ เขามีความหูเด้เขาก็เลยจ้างแพทย์มาเนาะคือไอดอนนี่เรามีความหูทั้ง งวดทั้งควายเราเราก็เอายามาซักเองเนาะแล้วจัก เขากับวัฒนเก่งทางนี้ก็เลยว่าให้จ้างแพทย์มาซักซะเนาะปีหน้าบ่เองจะค่อยศึกษาแล้วก็สิลองซักเองเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิได้อยู่บ่เนาะ โอ้ย ไปพี่น้องคำนะแล้วไปเอไปเอา เอายังเกาะบานพับอ่าใส่ประตูให้พี่น้องย่างตัวอันเดียวหั่นแหละเนาะ แกะไข่บัดมือ ปาดแล้วตอกแล้วอิหยังแล้วมาซุบใส่อ่า บานประตูมันบ่เข้ากันซะมันใหญ่กว่าหน่อยหนึงเนาะ บ่เอว่าสิเอาผ้าถากออกอยู่ ก็คือว่าแหละพี่น้องบ่เอบ่จักแมทจักหยังเนาะมีแต่ว่าเอามาแทะใส่กันจำหันจำที่นี่มาตอกใส่หันที่นี่มันเข้ากันก็เลยเอาเลยเนาะ ก็มื้อเช้านี่ไปเฮ็ดโอ้ยบ่เข้ากันซ้ำพี่น้องเอ้ยเบื้องต่ำเบื้องสูง ก็ได้แกะแล้วนี่เนาะก็ได้มาค่ำนะก็เลยมาเกลืองัวเกลือหมูเกลือเป็ดเกลือไก่นี่แหละพี่น้องแล้วก็สิปัดกวาดเทือนซ่านเท่านี้เนาะพอ บ้าน งานเฮาก็มอๆเข้ามาแล้วเนาะที่เท่าแปดมื้ออื่นนี่บ่าวเอก็ไปกรุงเทพพี่น้องมื้ออื่นเนาะ ไปกับบ่าวสากลสองคน แล้วก็สิไปขี่โดยสารไปแต่เฮือนเนาะขี่โดยสารไปแต่เฮือนแล้วก็ขี่รถไปด่านเด้อพี่น้องไปต่ออยู่ด่าน แล้วก็สิไป ขึ้นไปต่ออยู่อุบลอีกบาทหนึงพี่น้องเพราะว่าบ่าวเอสิขึ้นรถไฟเนาะ ครั้งหนึง ในชีวิตเนาะพี่น้องขี่รถไฟก็ถือว่าโอ้ สุดยอดแล้วเนาะกับบูฮูทางไปก็ลองมาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยบ่าวบ่าวเอสิไปว่างุ้มมืดไปได้พี่น้อง ไปกับบ่าวสากลมุ้ยไฟจักทางมุ้ยยังคันว่าไปกันรถเบี้ยงหรือว่ารถอ่ารถตู้นี่มอเอหูทางนี่เนาะพอจักไปจักมาอยู่คันขี่รถไฟนี่บ่เคยก็สิลองแบบงุ้มมืดไปเนาะมันก็สิเหาะสิดอกพี่น้องเลย โอ้เบิดดะ โอ้ กินเก่งค่ะ บางทีมันดมมันก็บ่กิน ขี้ปาก ของแม่ตัวเองก็บ่กิน เกี่ยวมาใส่ตัวนี้บาด โอ้กินได้แท้ตัวชีวิตดูช่องบาท เขามีกระทังสมปูนใหญ่ๆนะพี่น้องมาถอกให้มันเต็มฮะคือสีขากปะ ทางใหญ่ๆเลย เพื่อนนี่ก็เดิมได้บัดนี้ เดิมบาบไปบาบไปละ ทั้งลุ่มแน่นๆเอา เอาบ่ กิน หมอหน่อยเริ่มกินเพื่องแล้วดิ เป็ดสองโตวกับบ่กับตัวห้างซ้ำไข่เป็นสาวหน่วยออกแต่สองโตว บ่เอกับแย่งเสาแย่งแดงอยู่ย่านแมวหรือว่ามากัดมัน เอามาเลี้ยงอยู่ทางบ้านเด้อพี่น้องเลย เก็บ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  เอาเฮ็ดในสิ่งที่เฮามักนี่คือถือว่ามันมีความสุขเลยพี่น้องเลย ถึงมันสิเมื่อยก็อย่าเนาะ มาเห็นผลงานของเฮาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่แล้วก็ โอ้นั่งเบิ่งซื่อๆก็ คำพ่อผู้เฒ่าเพิ่นจัง ยามไร่ยามนาเนาะเพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นก็ไปนอนเฝ้าเก่าเฝ้ากะพี่น้องเอ้ยเห็นเขางามก็ดีใจแล้วเนาะฝีมือตัวเองก็คือแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวเอก็เริ่มเฮ็ด ทีละน้อยละน้อยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา มันเบิดแต่จะเอามาให้ใหม่ ก็เริ่มเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ในเฮือนเนาะเริ่ม สิแบบปรับโตเข้าได้แล้วพี่น้อง ถือว่าชีวิตวัยรุ่นของบ่าวเอก็ถือว่าอะไรเบิดไปแล้วเนาะ มีแต่ว่าหน้าที่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้ได้เนาะคือพอ ไปเดี๋ยวไปเอาน้ำตัวนี้ให้มา ปุ๊ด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  โอ้ แดดไหวเถอะวะ น้ำมาอีกอย่างหึ หูเต็มหมด ปากกับโบเปื่อยเลยได้นี่ นี่นะเถ่าสุดเนาะตัวแรกของในเฮือนบ่าวเอเนาะไปซื้อก็พออยู่ข้างมาจูงมามาไกลๆนึง ตั้งแต่บ่าวเอยังจื้อความหัวตัวนี้ฮะ บ่าวเอคือสิบ่ขายดอกตัวนี้ปลามัน ปลาเองเนาะพี่น้องบ่ขายเพราะว่าเขาเลี้ยงมาแต่เฮิงนะ มันออกลูกออกร้านไปหลายตีเติบหลายพี่น้องเลย พอได้แกะขายอยู่มีเงินมีคำนี่ สองสี่ ห้าตัว งอไปเอเป็นสิบปลายตัวเนาะ ตายน้ำคายน้ำรถตำน้ำแล้วก็ขาน้ำพี่น้องเลย อืม ยามหนาวๆนี่ขามันแข็งๆแล้วก็ไปตายอยู่เลยนี่ มาสิดังไพ่มันบ่เอบ่กล้าดังพี่น้องเพราะว่าญาติมันปิวเขาเพื่อง เพื่องแห่งไก่เฮือนซ้ำปลามันสินอนอยู่กองเพื่องมันก็อุ่นเองหรอกเนาะ มันอยู่นอกบ้านนี่มันบ่เป็นหยัง ไปออกออกออก บ่มีไผยอมไผเนาะ หมอน่ะก็กินตัวนี้หมอนี่ก็กินตัวนี้นี่ บ่กินขี้ปากตัวเองเออบ่กินขี้ปากกันอีก ไปลมเบิ่งแล้วก็เศร้าเฮ้เห็นอันนี้ตัวอื่นกินนี่ มอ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  จับบ่ได้ บางทีมันเจ็บยังเจ็บปากมันอยู่แบบน้ำลายมันยังเฮยแบบนี้นะพี่น้อง ขั้นใดซักหยอกซักยาอีกบาทหนึ่งก็จะเศร้าเลยเลยแหละ ไปกันเด้อ